หลวงปู่สมเด็จ พระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ปางเทศนาครับ ประดิษฐานอยู่ที่ วัดโบสถ์ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี สูงสง่า เป็น บุญของเพื่อนๆ พุทธศาสนิกชน ที่มีโอกาส ได้มานมัสการ วัดโบสถ์ อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ ที่วัดโบสถ์ มี พระศักดิ์สิทธิ์ ซึ่ง สถิตอยู่ณวัดโบสถ์นานแล้ว เป็นพระประธานคือ หลวงพ่อ เหลือ พระศักดิ์สิทธิ์ครับ และต่อมา ได้อัญเชิญ สร้าง รูป เหมือน หลวงปู่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีครับ ที่นี่ วัดแห่งนี้ยังมี สถานที่ ให้เราได้กราบไหว้บูชาอีกครับ องค์ สมเด็จ องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรครับ องค์ใหญ่สูงสง่าตั้งอยู่เหนือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เหมาะสำหรับการ ท่องเที่ยว และพักผ่อน ในวันหยุดและยามว่างครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครครับ อยู่ใกล้ๆกับ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรครับ ดูบรรยากาศโดยรอบๆวัดครับ วันนี้ตอนเย็นใกล้จะ6 โมงเย็นแล้ว ญาติโยม ต่างได้ กลับกันแล้วครับวันนี้ เนื่องจาก เป็นงานต่อเนื่องหลายวันในงานลอยกระทงครับ วันนี้เราได้มาที่วัด ได้มาเก็บข้อมูลภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆครับ ด้านหน้าวัดนะครับด้านหน้าของวัด นำเพื่อนเพื่อนไปชม เรา ได้เดินมาตามเส้นนี้แล้วเส้นทางนี้แล้วนะครับ มีร่มไม้ที่ร่มเย็น มี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อ โสธร ครับ สูงสง่า อยู่เหนือแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านได้มาที่วัดโบสถ์แล้ว ได้นมัสการกราบ ไหว้ขอพร จากหลวงพ่อ เหลือ พระศักดิ์สิทธิ์ ดั้งเดิมที่ประดิษฐานอยู่ที่วัด แห่งนี้ ได้กราบขอพรจากหลวงปู่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ขณะเดียวกัน เดินขึ้นมา ทางแม่น้ำเจ้าพระยาในวัด จะได้นมัสการหลวง พ่อโสธร เพื่อขอสร้างบุญบารมี สวยงามมากๆครับ หากเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้ว ประชาชนญาติโยมมากันเยอะมาก ขอนำท่านมาดู ด้านหน้าครับด้านหน้าต่อ จากองค์สมเด็จพระหลวงพ่อโสธรนะครับ มองไป ด้านหน้าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา สามารถมาให้อาหารปลา มีปลาเยอะมากครับ